สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้คือเก่าคือเดิมเด้อ คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าเอื้อยอ้ายจ๋าอีหลาก็เอางัวคู่แม่ลูกมื้อนี้เอามาเหมาคอกเอามาฝากพี่ตอนน้อง ยกสาอ่ายกสิบโตค่ะพี่น้องตัวเมียทั้งหมดเลย ราคาเฉลี่ยต่อโตตกตัวละ แปดพันสี่ร้อย บาทนะคะ ตกตัวละ แปดพันสี่ร้อย บาทเด้อพี่น้องเด้อยกเบิดคอกเบิดลักนี่ละเอาไปโลดชุดตั้งฟาร์มสมัยก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ยสิบโตนี่เด้อค่ะเกือบสองแสนแต่ปัจจุบันนี่สิบโตนี่เอาไป แปดหมื่นสี่พัน บาทค่ะพร้อมบริการส่งให้ฟรีอ่าส่งให้ฟรีระยะทางสองร้อยกมสองร้อยกิโลเมตรเด้อค่ะพี่น้อง ส่งให้แบบไกลนะคะฟาร์มของสาวอุบลตั้งอยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะอันอยากมาเบิ่งกะโทรมาได้เด้อพี่น้องเด้อศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้าค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ซื้อแยกกะขายซื้อยกสิได้ดีกว่าเด้อค่ะพี่น้องสำหรับพี่ๆทางไกลก็บ่ต้องน้อยใจนะคะอีหลาส่งให้คือเก่าค่ะสิบตัวนี้นะคะส่งฟรีไปเลยทั่วอันสองร้อยกมสองร้อยกิโลเมตรเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ที่สำคัญนะคะสิบโตโตเมทั้งหมดเลยพี่น้อง สิเป็นแบ่งแบ่งเป็นคู่แม่ลูกมีอยู่สี่มีอยู่สี่คู่ค่ะพี่น้องจ๋าแบ่งเป็นแม่สาวน้อยมีอยู่สองแม่สาวน้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นแม่สาวอ่าแม่งัวลูกลูกแรกค่ะโตแม่เพิ่นนี่ก็สิเป็นงัวลูกแรกอันนี้เป็นแม่สาวน้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่งัวลูกแรกอันนี้ลูกสาวเพิ่นเด้อค่ะนี่คู่นี้นะคะคันซื้อแยกกับหมื่นหกพันห้าเด้อค่ะซื้อแยกนะคะคู่แม่ลูกคู่นี้หมื่นหกพันห้าซื้อแยกคู่แม่ลูกคู่แดงๆนี่พี่น้องตัวนี้นี่สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทลูกตัวเมียค่ะแม่สูงร้อยสามสิบกว่าเด้อตัวนี้นะหมื่นหกตัวนี้นะสองหมื่นสองห้าร้อยค่ะส่วนอัน อันนี้ก็แม่สาวเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่สาวหน่อยนะคะเพราะว่าแบ่งเป็นสองแม่สาวหน่อยเด้อค่ะในชุดนี้เนาะค่ะแล้วก็มีคู่แม่ลูกหมื่นห้าพันห้าค่ะแม่สีเหลืองลูกสีแดงนี่นะคะ คลิปนี้ล่ะก็ถ่ายให้เบิ่งว่ามันกินหญ้าดีจังสินะคะพี่น้องก็บ่แม่นว่าสิถ่ายซ้ำนี่ล่ะให้พี่น้องเฮาซื้อเลยก็บ่แม่นเด้อจ้าอีหล่าถ่ายให้เบิ่งว่ามันกินหญ้าดีกินหญ้าโอ้พี่น้องสะออนความกินหญ้าของนางแบบว่ากินหญ้าดีทุกโตแม่ค่ะพี่น้องจ๋าเออ งัวกินหญ้าดีมันสิอ้วนไปหนาแถมมันมันงัวจ่อยราคามันถูกไหมค่ะตกตัวละ แปดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเด้อพี่น้องค่ะแม่นซื้อยกนี่ทั้งหมดนี่สิบโตเนาะค่ะพี่น้องตกตัวละ แปดพันสี่ร้อย บาทส่งให้ฟรี บ่ต้องย่างตากแดดเลาะซื้อให้ยากค่ะ ผู้ลางคนไปรอซื้อนำตลาดนัดเนาะค่ะ ซ้ำสิได้ครบสิบแม่ ป๊าดบ่แม่นอีหล่าของไผเด้ เอามาบวกเฉลี่ยรวมกันแล้วอีหล่าว่าของอีหล่าถูกกว่าพี่น้อง สนใจโทรมาเด้อจ้า ชุดตั้งฟาร์มยกสิบตัว แปดหมื่นสี่พัน บาทจ้า พร้อมบริการส่งฟรี สองร้อย กิโลเมตร ทางฟาร์มเฮาส่งให้เองบ่มีรถขนส่งนะคะหมายถึงว่าบ่ได้จ้างรถขนส่งทางนอกเข้ามา อีหล่าขนส่งให้เอง คนเว้าอยู่นี่ไปส่งให้เองเด้อค่ะ อีพ่อจ๋าอีแม่จ๋าหรือว่าเอื้อยอ้ายอยู่ต่างแดนนะคะ อยากสั่งไปฝากอีพ่ออีแม่เฮาก็ได้คือกัน เก็บเงินเก็บทองบ่อยู่ซื้องัวซื้อควายเขาคันซื้อทีละตัวสองตัวมันก็เสียค่าขนส่งเนาะจ้าเอาไปแบบนี้ไป เอาไปเบิดนี้ยกชุดเบิดนี้ตกตัวละ แปดพัน กว่าบาทเอาบ่นี่พี่น้องมันก็พอซื้อได้ล่ะสาวอุบลว่า เออคันฮู้ว่ามันพอซื้อหรือว่ามันเป็นตาซื้อนะคะ ผู้ใดมีงบประมาณ ช่วงนี้งัวราคามันถูกนะคะ เก็บไว้ได้หลาย เก็บไว้ได้หลาย จั่งเอาท่าขายยามมันแพง แม่นบ่ฮอดยามมันแพงจักเทื่อพี่น้องก็สร้างเราได้ถูกจั่งใดเราก็ได้กำไรแหมจ้าดีกว่าเราสิไปหาวใส่บัดตอนมันแพงๆเด้อจ้า อันนี้อีหลาไทยแยกให้เบิ่งนะคะ อันนี้เป็นคู่แม่ลูก คู่นี้นะคะ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท คู่แม่ลูก ลูกตัวแดง แม่ตัวแดงนะคะ ลูกตัวเมียค่ะ เออ แม่คุ้มตาดำปื้อๆสงสัยพอมันกำปั้นซัดมาแม่พี่น้อง <laughs> เว้าเล่นซื่อๆดอกว่าจ้ะพี่น้องจ๋าเอาพอเบิ่งอยู่เด้พี่น้อง สองหมื่นสองพันห้าร้อย สมัยก่อนก็ สามหมื่น กว่าพู้นใดนี่เออ สมัยก่อน สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นเก้าพัน แย่งกันเอาว่าซั่นปัจจุบันนี้ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเด้อค่ะ คู่นี้นะคะ แม่สูง หนึ่งร้อยสามสิบสาม บวกค่ะ ส่วนลูกสูงประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า บวกค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งดากเบิ่งท้ายเด้อค่ะ เครื่องดำนะคะ คุณลูกเพิ่นนะคะ พี่น้องจ๋าอีหล่าแบ่งให้เบิ่งนะคะ เป็นโซน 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 มันจั่งเบิ่งง่ายเนาะค่ะพี่น้องพอซื้ออยู่เด้อค่ะ
พอจ๋า
แบ่งก็แบ่งนะคะ สนใจก็อยากได้ตัวใดก็แคปมาแล้วก็ทักไลน์มาหาสาวอุบลเด้อค่ะ เบอร์โทรก็ขึ้นอยู่หน้าจอเลยค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า นะคะ พี่น้อง โทรมาเด้ออยากได้คู่แม่ลูกคู่นี้ก็โทรมาหาสาวอุบลได้เลยค่ะ แคปมาก็จะดีนะคะ หรือว่าอีพ่ออีแม่ โอ้ยพ่อกับแม่แคปบ่เป็นดอกลูกเฮ็ดจั่งใดโทรมาอย่างเดียวก็ได้ค่ะ เบอร์โทรอยู่หน้าจอโทรมาสั่งเอาโลด บอกราคาตัวสนใจมาเด้อค่ะ ส่วนคู่นี้นะคะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเด้อจ้า ส่วนคู่นี้นะคะ ลูกแม่นะคะ เป็นงัวลูกแรก ลูกตัวเมีย ลูกเพิ่นงามๆเด้อพี่น้องรวยๆอยู่จ้า พอซื้อพอเบิ่งอยู่เด้อค่ะ อ่า นี่ละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย จ้า คู่นี้นะคะ พี่ๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดสนใจอย่าลืมนะคะ โทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า น้ำนมเพิ่นดีดีลูกเพิ่นงามงามตัวพี่น้อง เป็ดตะซื้อไปเลี้ยงอยู่เด้ก็แค่หมื่นหกพันห้าร้อยหนึ่งเนาะก็พอซื้ออยู่จ้าสำหรับสาวอุบลมองว่ามันก็บ่ได้ราคาสูงจนเกินไป เพราะว่ามันเป็นงัวคู่แม่ลูกจ้าอีพ่อจ้าอีแม่จ้ามันพอซื้อเท่าใดค่ะ เพราะว่าจักหน่อยนี่ก็ใหญ่จักหน่อยแม่ก็ได้ทับลูกก็ใหญ่เป็นสาวแม่นบ่ก็สิได้ทับทั้งลูกทั้งแม่พี่น้องคราวเดียวออกแม่แพร่ลูกช่วงนี้มันราคาถูกคือจั่งสาวอุบลว่าหั่นล่ะพอเก็บได้ก็เก็บเด้อผู้ใดมีเงินผู้ใดมีงบประมาณผู้ใดมีพื้นที่เอาเก็บไปไว้หลายๆค่ะ อย่าเสียเงินไว้ในธนาคารพี่น้องเออมันได้ดอกเบี้ยบ่หลายดอก เอาฝากไว้นำงัวนี่ล่ะแม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าหยังว่าติปีหนึ่งก็ออกลูกเทื่อหนึ่งเด้นำงัวนำควายนี่ เออ เดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้นไปหน้าเดี๋ยวก็ได้กำไรไปหน้าแม่จ้า มันก็บ่คือในธนาคารละเนาะมันยังส่ำเก่าจ้าคันบ่ว่าโอนเงินไปซื้อของออนไลน์เบิดซั้นเดะเบิ่งเบิ่งดากเบิ่งท้ายเบิ่งหางเด้อพี่น้องเด้อเป็นตาเบิ่งเป็นตาซื้อบ่หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยจ้าคู่แม่ลูกคู่นี้แม่สูงหนึ่งร้อยสิบแปดเซนติเมตรนะคะหนึ่งร้อยสิบแปดเซนติเมตรประมาณนี้เด้อจ้าพี่น้องเออเป็นงัวไทยกลางนะคะงัวลาดงัวกลางเฮานี่ล่ะปล่อยบ่ถึงกับกระโดนเด้อค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ แม่ดำลูกดำราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเด้อค่ะพี่น้อง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ แม่ดำลูกดำจ้า แม่สูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะพี่น้อง สูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ ยี่สิบสองนะคะ ถามว่าพ่อซื้อบ่ก็ คู่แม่ลูกพี่น้อง แม่เพิ่นอาจสิจ่อยแหน่จักหน่อย แต่ว่าคันอ้วนขึ้นมานี่ก็งามเบิ่งบ่เป็นเด้อค่ะ เพราะว่าแม่เพิ่นทรงงัวอ่างเนาะค่ะพี่น้อง แม่ทรงงัวอ่างแล้วก็ทรงลูกงามพร้อมเด้อค่ะพี่น้องขนเหลื่อมยุบๆอยู่ค่ะลูกเพิ่นแสดงว่าแม่ตัวนี้น้ำนมดีค่ะ แม่ตัวนี้น้ำนมดี ราคาพี่น้องราคาก็พอฟังค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย เป็นราคาคู่แม่ลูกเด้อค่ะคันแม่นสมัยก่อนก็ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน ปัจจุบันนี้พี่น้องถึกๆเลยค่ะ ถือแค่ยี่หลีค่ะ คู่นี้หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้อง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทจ้าพอซื้อคักพอซื้อคักจัดเลยค่ะพี่น้อง อย่าลืมนะคะ วิธีการสั่งซื้อโทรมาแจ้งรายละเอียดแม่ค่ะว่า อันสนใจตัวหมื่นสี่สนใจตัวสองหมื่นกว่าไปจังสินะคะอีหลาก็สิได้ตอบทีว่าตัวนี้ยังอยู่ตัวนี้ขายแล้วจังสิแม่พี่น้องอย่าว่าสนใจงัวแม่ลูกเด้ มีบักหลายคู่แม่ลูกหนึงข้อยก็บ่ฮู้ว่าสนใจตัวใดได้แม่นบ่ล่ะพี่น้องเออ เพราะฉะนั้นก็แจ้งรายละเอียดแม่ค้าให้ชัดเจนในเด้อค่ะ ว่าสนใจตัวใดอยากได้ตัวใดก็บอกอีหลามาเพราะฉะนั้นนะคะ อีหลาสิได้ตอบถูกแต่ว่าคู่แม่ลูกตัวดำๆนี่นะคะเพราะซื้อคักเพราะว่าหยังว่าติมันให้ลูกงามค่ะ อีหลาก็มองว่ามันสวยพร้อม ลูกมันงามนะคะแม่มันค่อนข้างจ่อยนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ว่าแถมฟรีนะคะ ฉีดยาถ่ายพยาธิยาบำรุงให้แล้วเรียบร้อยงัวทุกโตอยู่ในคลิปนี้ฉีดแล้วเรียบร้อยนะคะ เอาไปหอดสามารถเลี้ยงได้เลยขุนได้เลยค่ะอีหลาฉีดยาถ่ายพยาธิยาบำรุงให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่น้อง แม่ตัวนี้สูงร้อยยี่สิบนะคะ ประมาณนี้ล่ะ แม่ตัวนี้สูงร้อยยี่สิบนะคะอ่ะตัวนี้ผ่านไปแล้วพี่น้อง สนใจตัวนี้นะคะ อย่าลืมเด้อ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ค่ะ ไปเบิ่งตัวต่อไปกันเลยจ้า ตัวนี้ก็เป็นตัวเบิงอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัวที่แนะนำอีกตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อคู่แม่ลูกคู่นี้ แม่ลูกนะคะ แม่สีเหลืองๆลูกสีแดงค่ะ สีแดงออกโทนสมจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ เป็นราคางัวคู่แม่ลูกเด้อค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะพี่น้องจ้าเออ มันกับพ่อสื่ออยู่ตัวละเนาะพี่น้องเออ ราคากับพ่อสื่อราคากับพ่อฟังแม่จ้าเป็นงัวไทยกลางงัวลาดบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องซื้อง่ายขายของนะคะ ความสูงกับของแม่เพิ่นกับประมาณร้อยยี่สิบค่ะ ความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคะ พี่น้องจ๋าพ่อสื่อพ่อเบิงอยู่ค่ะ สาเหตุที่ว่าผูกน้องไว้จะได้น้องจะได้ยืนสวยๆจะได้ยืนตรงๆเด้อค่ะ พี่น้องอย่าด่ามานะคะ เป็นคู่แม่ลูกนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท แม่ลูกลูกตัวเมียค่ะพี่น้องค่ะสนใจคู่นี้ก็ให้โทรมาบอกว่าสนใจตัวแม่ลูกลูกตัวเมียนั่นเด้อหมื่นห้าพันห้า อันเฮ็ดจังใดจังสิได้ก็ว่ากันไปเด้อค่ะพี่น้องสนอกสนใจก็ฟ้าวโทรมาก่อนโทรมาสามมาสี่เบิร์ดสิบเด้อจ้าแม่นบ่ล่ะย่านผู้เพิ่นไวกว่าน่ะนะ เอาเป็นว่าผู้ใด เร็วกับผู้นั้นได้เด้อค่ะพี่น้องงัวแม่นี่กะราคาพอฟังค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ้า คู่แม่ลูกนะคะบ่แม่นงัวตัวเดียวเด้อจ้าสองตัวหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทสองตัวหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทค่ะ ลูกก็สวยแม่ก็สวยคันเทียบราคาแล้วนะคะก็อย่าเอาตัวมันไปเทียบกับตัวละสี่ห้าหมื่นเด้อมันก็สิสู้เขาบ่ได้หั้นนะพี่น้องเออสนใจย้ำเบอร์โทรอีกรอบนึงค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า เด้อค่ะพ่อจ๋าแม่จ๋าโทรมาโทรมาอย่าลืมให้รายละเอียดอีหลานำแน่เด้อว่าสนใจตัวใดหรือว่าค่ะนุกคุณพี่เบิ้ง add ไลน์ได้ add มาเลยค่ะเบอร์โทรอีหลาสามารถค้นหาเป็นเบอร์โทรไลน์ได้เลยนะคะก็แคปหน้าจอมาอยากได้แม่ใดก็บอกอีหลาได้เลยค่ะอีหลาพร้อมส่งให้ฮอดเทือนเด้อค่ะพี่น้องคันเอาเบิร์ดทั้งสิบโตส่งฟรีสองร้อยกมสองร้อยกิโลเมตรแต่ว่าคันเลือกเอาคู่แม่ลูกคู่ใดคู่หนึ่งส่งได้ฟรีหนึ่งร้อยกมจ้า เออประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็คันอยู่ไกลเกินร้อยกิโลเมตรก็ถามว่าส่งได้บ่ก็ส่งได้คือกันเด้อค่ะค่าขนส่งกมหรือว่ากิโลเมตรละแปดบาทวัดจากหน้าบ้านสาวอุบลไปจนฮอดหน้าบ้านลูกค้าบ่แม่นว่าอีหลาวัดจากอันนี้ได้พี่น้องบ่แม่นว่าวัดจากร้อยกิโลเมตรที่ส่งฟรีเด้อค่ะคันวัดจากร้อยกิโลเมตรที่ส่งฟรีค่าขนส่งก็สิเป็นปกติได้บัดนี้ค่าขนส่งก็สิเป็นกมหรือว่ากิโลเมตรละยี่สิบห้าบาทค่ะเพราะว่าได้โปรโมชั่นส่งฟรีร้อยโลไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งคู่สุดท้ายค่ะพี่น้องจ๋ามาเบิ่งคู่สุดท้ายกันเลยนะคะเป็นคู่แม่สาวค่ะพี่น้องจ๋าคู่แม่สาวสวยๆเด้ค่ะเป็นคู่สุดท้ายบ่พี่น้องเออนี่แหละแม่สาวสวยๆค่ะพี่น้องจ๋าพี่ๆท่านใดนะคะอยากได้คู่นี้ก็จัดไปเลยค่ะ คู่นี้นะคะหนึ่งหมื่นแปดพันบาทค่ะคู่นี้หนึ่งหมื่นแปดพันบาทค่ะเป็นคู่แม่สาวแม่สาวน้อยเนาะพี่น้องเนาะแม่สาวน้อยทั้งคู่ค่ะเออจัดเลยค่ะหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะคะคู่นี้นะคะได้ไปสองตัวตัวเมียงามๆเลยแดงๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะสนอกสนใจก็โทรมาหาอีสาวอุบลคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้าจ้าทายให้เบิ่งใกล้ๆกันเลยทีเดียวนะคะผู้ลางคนก็สิว่าสาวอุบลมันสิเพียงข้อบ่ล่ะบ้าบ้าบ่ตัวละแปดเก้าพันมันสิไปเพียงได้จังใดเดี๋ยวนี้มันบ่เพียงเด้อมันบ่เพียงเด้ออันสิมันตัวใหญ่ๆก็ทายไก่ซื่อๆนะคะมันประมาณอันเลื่อยแอวมาจักหน่อยนี่นะพี่น้องก็งัวหลักพันเนาะจะสิมันใหญ่ส่ำใดแม่นบ่เออแต่ว่าต้นโตมันก็ดีนี่ล่ะเบิ่งเอานะคะคันมักก็จังซื้อบ่มักก็บ่ต้องซื้อเท่านั้นตัวพี่น้องแต่อย่าไปคาดหวังว่าสิให้มันใหญ่โตส่ำโพนมันบ่ใหญ่เด้อบอกไว้ก่อนนะคะผู้ลางคนก็สิว่าเพียงคอถ่วมหัวมันบ่แม่นนะคะอีหลาถ่ายใกล้มันก็เลยโตใหญ่น่ะนะเออคันสิถ่ายไกลก็สิบ่ว่าแม่งมีอีกบ่คันถ่ายใกล้ก็ว่าว่าอั่น <laughs> มันตัวใหญ่มันก็เฉลี่ยแล้วมันก็ตกตัวละนี่ล่ะพี่น้องตัวละเก้าพันเนาะเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดกะคู่นี่ก็หนึ่งหมื่นแปดพันบาทแม่พี่น้องเออสิไปคิดอิหยังหลายหัวตัวละแปดเก้าพันเนาะพี่น้องเนาะตัวเมียยังดีค่ะสนใจคู่นี้ก็ฟ้าวโทรมาค่ะศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้าค่ะศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้าพร้อมส่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อโทรมาโทรมาอยากได้คู่ใดจัดมาเลยค่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอคันมาคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์มาให้ในเด้อค่ะยามคืออยากซื้อมันจังสิหาพ่อหาเจอนะคะพี่น้องบ่ได้ซื้อมื้อนี้ก็บ่ว่ากันเด้อค่ะแต่กดแชร์ออกไปหาเทื่อว่าคนอื่นเพิ่นอยากเบิ่งอยากซื้อจังซี่แหมค่ะพี่น้องเปิดการมองเห็นซอยกันเด้อค่ะซอยกันดันซอยกันอยู่ค้ำสู้กันไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋าฝากไว้เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนนำแน่เด้อสาวอุบลคนตะการนายห้อยสาวแห่งเมืองอุบลค่ะขอบคุณล่วงหน้าเลยละกันนะคะสำหรับมื้อนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแรงสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ